หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด บลจ.บัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุน น้ำแร่มงเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
กลับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอคำนะครับก็อย่างที่เราพูดกันมา
ครับ
11 ตอนแล้วก็เราค่อยๆไล่เรียงมาเรื่องการลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู
อืม ใช่
priority เรื่องการเงินต่างๆมาเป็นลำดับขั้นและตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมาย
เออ ใช่ครับคือเป้าเนี่ยต้องตั้ง เป้าต้องตั้งตั้งใจตั้งใจที่จะตั้งเป้าเออ
แล้วก็เมื่อวานก็พูดถึงว่าทำยังไงให้มันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนจับต้องได้
ครับ อืม อืม
แล้วก็เน้นย้ำให้ฟังว่าถ้าผมอ้างถึงงานเขียนของนโปเลียนฮิลเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของ
ครับ
แรงบันดาลใจหรือ ทำไมความฝันหรือเป้าหมายจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมบอกมันต้องประกอบไปด้วยองค์สาม
อืม
ก็คือแรงปรารถนาศรัทธาแล้วก็ลงมือกระทำ
ใช่ฮะ
นะฮะก็คือ DFA เนี่ยนะฮะ
เออ
Desire Faith แล้วก็ Action
action อืม
ก็โดยบังเอิญก็ไปเจอคลิปหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันบอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปได้ดีคือบางครั้งเนี่ยเขามีประโยคว่า ภาพบางภาพมันแทนค่า
อืม
ข้อความได้แบบ มหาศาล
อ๋อ
ไปตรวจสอบอาการกันครับ
ไปฮะ
ตรวจสอบอาการ ร่วมตรวจสอบอาการโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
เออ
คือเป็น ที่จะให้ดูเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เป็นหนังโฆษณา
ครับ
คลิปโฆษณาที่โฆษณาเข้าใจว่าจะเป็นแบงก์อะไรสักแบงก์หนึ่งของจีน
อืมอืม
นะฮะแต่ว่า มันสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยก็คือว่าแรงปรารถนาศรัทธาและการลงมือกระทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่
จริง
เป้าหมายที่ไม่ถ้าดูแล้วจะมีความรู้สึกไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้
เอ้ยอยากดูเลยเนี่ย
ไปดูคลิปกันฮะ
ไปฮะ
一个老妇人因为携带违禁品，在委内瑞拉机场被拘捕了。他是一个台湾人，没有人认识他。
他告诉他们，这是一包中药材。他是来这里炖鸡汤给女儿补身体的。他女儿刚生产完。他们有好几年没见了。蔡英妹，63岁。第一次出国，不会英文，没有人陪伴，一个人独自飞行3天，3个国家，32000公里。他是怎么做到的？
เป็นไงล่ะ
ถึงขั้นเลยไม่น้ำแอร์หยดใส่เมื่อกี้
ซึ้งไหม คุณก็ทำเสียอารมณ์เลย
โอ้ยแต่
คือเนี่ย
ขนลุกเลยนะดูแล้วเนี่ย
สโลแกนตอนจบเขาเนี่ยเขาบอกว่าแรงใจความกล้าและความรัก ทำให้เรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เกิดขึ้นได้
ผู้หญิงจีนนะฮะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ไฉหยินแม่คนไต้หวันวัย63ปีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำ
ต้องเดินทางไปหา
32,000 กิโล
โอ้โห
จากไต้หวันเกาะไต้หวันไปเวเนซุเอลาเพื่อ
ข้ามโลกอะ
อยากจะไปอุ้มหลานแล้วไปเนี่ยต้มน้ำซุปให้
ทำต้มน้ำ โอ้โห
ลูกสาวทั้งเพิ่งคลอดลูก
ผ่าน3ประเทศ ผ่าน3ตม.
คิดดูแล้วกันครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าโหเรื่องบางเรื่องมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่จริงอะทุกอย่าง
ใช่ครับ
impossible เนี่ยมันคือ I'm possible
คืออะไร
im โอ้โหคุณนี่ I am แล้วก็ possible
ครับผม แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ปกติแล้ว
impossible แต่สำหรับผม I am คือ I am possible
I am possible โอ้โห
เข้าใจบอ
แหม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้น อันเนี้ยผมว่าเป็นบท มันเป็นอะไรที่สะท้อนได้ดีที่สุดว่าเฮ้ยไอ้ที่เราพูดกันเรื่องจะแก้หนี้สินยังไงจะมีอิสรภาพทางการเงินยังไงจะอะไรมั่งคั่งพันล้านร้อยล้านอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
อยู่ที่ตัวคุณ
เพียงแค่ต้องมีแรงใจค่วามกล้า
ใช อืม
อะไรอีกความปรารถนาที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปถึงเป้าคือตอนคือถ้าเกิดว่าเราดูภาพของ
อืม
VTR ที่เราเห็นภาพไปเมื่อกี้เนี่ยเธอตั้งเป้าอยู่แล้ว ว่าเธอจะไปหาลูกสาว
แน่นอน คือถ้าดูอาการเนี่ยก็คงเก็บเงินได้แค่ค่าตั๋วเครื่องบินด้วยซ้ำเพราะว่า
เออเพราะจริงเพราะเธอกินน้ำ
กินน้ำระหว่างทาง
ระหว่างทางของฟรีอะ
แล้วก็นอนที่
ที่แอร์พอร์ต
airport ที่ terminal ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็คงไม่ได้เอามีเงินมีทองติดตัวมาสักเท่าไหร่หรอก
เออ อ่าฮะ
มีอย่างเดียวก็คือว่าความตั้งใจอันแรงกล้าว่าเนี่ยอยากไปอุ้มหลานอยากไปเจอลูกสาว
อืม
แล้วก็มาเนี่ยช็อตที่เขาให้เห็นเนี่ยโดยลักษณะคลิปพวกนี้ก็ต้องดราม่าหน่อยละก็ให้เห็นว่าโอ้โหโดนจับเรื่องเนี่ยไอ้สมุนไพรที่จะเอาไปต้มซุปเนี่ย
ทำน้ำซุป อืม
ก็โชคดีว่ามีตม.ที่เป็นคนจีนมาช่วยเคลียร์ให้
เออ
ไม่งั้นเผลอๆโดนส่งกลับประเทศอ่ะ
โอ้โห
กลับเกาะไต้หวันนะ
แต่ถ้าเธอกลับเธอยังมีแรงกล้าแรงใจที่จะมาใหม่ผมเชื่ออย่างนั้นเพียงแต่ว่าเธอมีเป้าใหญ่
แต่คิดดูดิว่าต้องใช้เวลา
เออ
เก็บอดออมถ้าวัย63แล้วไม่เคยเดินทางไป
อืม
ต่างประเทศเลยสักครั้งในชีวิตเลย
เออ
แล้วก็เนี่ยมีป้ายเวลาจะไปไหนคุณลองนึกดูเวลาคุณเปลี่ยน
เนี่ยเห็นไหม
airport transit เนี่ย
อืม
มันก็จะต้องไป terminal นั้น terminal นี้ไม่เคยเลยก็ต้องถามชาวบ้านไปเรื่อย
ใช่
เขียนถามมั่งอะไรมั่งแต่แกไปจนสำเร็จอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมนี่แหละก็คือว่าแรงใจไงแรงปรารถนาความกล้าที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ซึ่งเราก็จะเอาตัวอย่างเธอเนี่ยแหละมาบอกกับคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนที่ดีที่สุดอย่างที่ผมว่านะนั่นก็คือชัดเจนว่าถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน
เออ
smart แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคุณมีภาพฝันมาแล้วว่า
อืม
ภาพฝันที่เราต้องการเป้าหมายของเรามันหน้าตาเป็นยังไง
ครับอืม
ใช่ไหมพอประกอบกับแรงปรารถนาศรัทธาในตัวเองแล้วลงมือกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจริงได้คุณแซ่
อืม เออ นะ
ทีนี้มาต่อ part ที่ 12 ขั้นที่ 12 หลังจากเรามีเป้าหมายเราเมื่อวานเราบอกไปนิดนึงแล้วว่าเรามาจัด priority ดูซิว่าไอ้เป้าหมายแต่ละอย่างอะไรมันคือ need อะไรคือ want นะ
ครับ
แล้วก็ รายละเอียดก็ใส่เข้าไป อันนี้พูดถึงเป้าหมายทางการเงินนะฮะก็ลองเอาสไลด์ขึ้นผมทำให้ดูเพิ่มเติมนะฮะ
ลองดูฮะ การเรียงลำดับ priority ฮะก็ อันแรกก็คือการจ่ายหนี้ที่ไม่มีหลักประกันก่อน
นะอันนี้ผมลองมาจัดลำดับสมมุติต่างๆว่าเราคุณเริ่มจัดลำดับความสำคัญทางการเงินและคุณก็
นะฮะ
ดูว่ามีหนี้ที่ไม่มีหลักประกันก็คือบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรทั้งหลาย ซึ่งดอกเบี้ยมันสูง คุณบอกเฮ้ยมันจำเป็นต้องจัดการเป็นอันดับแรกสมมตินะ
เป็นนี้แรงหนึ่งเลย
อันดับที่สองคุณบอกเฮ้ยคุณควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไหมเผื่อตกงานตอนนี้เศรษฐกิจก็ดูยับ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 ชบก้นเพราะนั้นควรจะต้องมีไหมคุณตั้งเป้าหมายว่าควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินสัก6 เดือน
นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยแหละ
ของค่าใช้จ่ายนะซึ่งมันควรจะต้องมีเป็น
อ่าฮะ
foundation เป็นรากฐานชีวิตไว้ก่อน
ใช่พื้นฐานรากฐานเลยครับ
ขั้นต่อไปคุณอาจจะเริ่มมองสมมติเป็นลูก กรณีตัวอย่างผมจะสมมุติว่ามีลูกสักคนหนึ่งกำลังจะเดี๋ยวจะต้องเข้าเรียนแล้วก็ต้อง เริ่มเตรียมออมเพื่อการศึกษาของลูกขณะเดียวกันก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันว่าต้องออมเพื่อวัยเกษียณ นะแล้วก็ภาระผ่อนบ้านผ่อนรถก็ยังมีอยู่อันนั้นก็อยู่ในฝั่งนี้แต่ว่าถ้าจัด
ครับ
priority ออกมาเนี่ยสมมุติอันที่6เนี่ยพักร้อนไปต่างประเทศอาจจะเป็นวอนก็พักไปก่อนได้
เออ
แต่ว่าเรื่องของผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยโอเคยังไงก็ต้องจ่ายมาแล้วแต่ priority มันอาจจะเป็นอยู่อันดับ6ที่ผมจัดไว้ก็เพราะว่ามันอาจจะเนื่องจากยังบริหารจัดการได้ในเคสตัวอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสมมุติเนี่ย
ซึ่ง คือผมดูที่พี่โก้จัดมานะพี่โก้ให้ตัวเองก่อนหมดเลยคือจะมีอันแรกก็คือหนี้ที่มันรัดตัวเองเกินไปเนี่ยก็คือให้คนอื่น
อันนี้ ก็ครอบครัวด้วยแหละอะไรด้วยแหละนะ
อันนั้นก็ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราให้ตัวเอง หมดเลยฮะส่วนสินทรัพย์นะฮะก็จะเป็นพวกก็จะลองลงมา
ฮะ
ที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญหรือว่าจำเป็นนะครับ
แต่ทีนี้ จากอันเนี้ยเราก็มาจัดต่อว่า ไอ้ลำดับความสำคัญทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยเรามาแปลงให้มันเป็น แผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ครับ
ก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะฮะก็คือโดยหลักการแผน ขั้นที่12นี่คือการ จัดทำแผน ลำดับความสำคัญทั้งหลายเนี่ยมาเรียงร้อยให้มันเป็นเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวให้ชัดเจนซะ
คือเมื่อวานเราเรียนเรื่องของ SMART ก็คือเรื่องของเป้าหมายที่ SMART แต่จะเอาตรง SMART ตรงนั้นแหละมาเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ก็จากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยเรื่องผ่อนบัตรหนี้บัตรเครดิตเรื่อง สำรองฉุกเฉินเรื่องออมเพื่อเกษียณเตรียมเงินให้ลูกเนี่ยเอามาเรียงร้อยว่า
ให้ออมให้ลูกเกษียณให้ลูกการศึกษา
อะไรคือเป้าหมายระยะสั้น
กับ
โดย บรรทัดฐานปกติที่เขาใช้กันก็คือระยะสั้นก็คือ 1-2 ปี
อ๋อถือว่าเป็นระยะสั้น
ก็คือเป้าหมายระยะสั้นของเราเนี่ยมันจะควรจะอยู่ระหว่าง 1-2 ปี
อืมฮึ
เป้าหมายระยะกลางคือ 2-5 ปี
ครับอืม
เป้าหมายระยะยาวก็คือ 5 ปีขึ้นไป
อืม
จนถึง 10 ปีถึงวัยเกษียณแล้วแต่
ระยะสั้นต่ำกว่า1 ปีได้ไหม
ก็สำหรับบางคนอาจจะใจร้อน
อ่า
หรือว่าเป้าหมายระยะสั้นบางอย่างมันอาจจะไม่ต้องใช้เวลาถึง 2 ปีไง
อืม ครับ
มันก็อยู่ในไทม์ไลน์ประมาณนั้น
เอออ่านะฮะครับผม
นะฮะก็ จัดลำดับความสำคัญประมาณนั้นนะฮะ
ระยะยาวก็สามารถมากกว่า10 ปีได้แต่อันนี้เราเอาเป็นตุ๊กตาให้ดูก่อน
ใช่ถูกต้อง ต้องหรือระยะกลางเนี่ยที่บอก 2-5 ปีเนี่ย
อืม
บางคนบอกว่าระยะกลาง 5 ปีมันก็ไกลไปเปล่าเอาอาจจะล่นมาว่าตั้งแต่1 ถึง 3 ปีคือระยะกลางของผมก็แล้วแต่
ก็สามารถได้เหมือนกัน
ก็มันอยู่ที่ใจคุณนะว่าคุณต้องการประมาณการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคุณขนาดไหนแต่เพียงแต่ว่าบรรทัดฐานที่เขาใช้กัน
เออ ครับ
เป้าหมายระยะสั้นคือเขาวางกรอบไว้ว่ามันควรจะเป็นระยะวิ่งประมาณ 1-2 ปี
อ๋อนี่คือ
ระยะกลาง 2-5 ปีระยะสั้น 5 ปีขึ้นไป
อ๋อนี่คือแบบที่เขาทำแบบมาตรฐานกันอยู่แล้ว
ที่มาตรฐานสากลเขาว่าการ
อ่าฮะแต่ทั้งหมดคุณผู้ชมสามารถเอาไปเปลี่ยนแปลงได้ ตามความคิดของผู้ชม
แล้วก็
บางคนก็คืออายุไง
เราเคยพูดไปแล้วว่าไอ้เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับเวลาพอคุณกำหนดเป้าหมายจำนวนเงินระยะเวลาเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทน
อัตรา ตอบแทน อืม
คุณก็จะรู้ว่าเป้าหมายประมาณนี้ควรจะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนหลักการง่ายๆคือถ้าเป้าหมายระยะสั้นก็เสี่ยงต่ำหน่อย
ครับผม
ระยะกลางก็เสี่ยงได้เพิ่มอีกนิด
เออ
ระยะยาวก็เสี่ยงได้เยอะขึ้น
ครับผม
เพราะหวังผลตอบแทนเยอะขึ้น
ถูกต้องนะฮะเออ
นะเดี๋ยวเบรกหน้าก็จะมาลงรายละเอียดให้ฟังว่าจากที่เราจัดความสำคัญเรื่องการเงินออกมาที่บอกไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
พอเอามาวางให้มันเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ครับผม
มันจะเป็นประมาณไหน
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
หมอเงินหมอความ